หวัดดีครับทุกคนนะ เป็นชาวพุทธเราต้องรู้วันสำคัญในพุทธศาสนานะครับนะ วันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันพระใหญ่นะ วันวิสาขบูชานะ เป็นวันที่ตรงกันสามเหตุการณ์ นั่นคือวันประสูตินะ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าหรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อวันเพ็ญเดือน 6 วันศุกร์ ปีจอนะ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะประสูติแล้ว ผู้เป็นพระมารดาได้สวรรคตนะ ภายใน 7 วัน จากตำราบันทึกไว้ว่านะ ผู้ที่เป็นมารดาของพระโพธิสัตว์นะครับนะ หลังจากประสูติแล้วนะ ภายใน 7 วันก็ต้องสวรรคตนะครับนะ ด้วยธรรมเนียม เพราะว่าพระโพธิสัตว์มีความยิ่งใหญ่นะครับนะ มีความบริสุทธิ์นะ ต่อไปจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับนะ พระมารดาจึงนะ หลังจากประสูติโพธิสัตว์แล้วก็ต้องสวรรคตตามธรรมเนียมของพระมารดาของโพธิสัตว์ทุกๆ พระองค์ ไม่มีท้องที่สอง กลับไปที่สวรรค์ชั้นดุสิตนะครับนะ เป็นสวรรค์ชั้นที่ 4 บำเพ็ญบารมีต่อไปนะครับนะ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะนะ ได้ประสูติแล้วนะ ก็มีโหรทำนายนะ มีพราหมณ์มาทำนายต่างๆ นานานะครับนะ ก็มีหลายนัยยะอยู่นะครับ บางคนทำนายว่านะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เด็กน้อยคนเนี้ยนะ ถ้าว่าเป็นชาวบ้านนะ ไม่ออกบวชเนี่ย จะเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่าถ้าว่าออกบวชนะ จะเป็นตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แต่ว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งนะ ทำนายว่านะ ฟันธงเลยว่าพระเจ้าชายสิทธัตถะนี้ต้องออกบวชแน่นอน แล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นั่นคือในอดีตนะ ในปฐมวัยของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับนะ เพราะว่านะ อายุนะ เป็นวัยที่ว่ามีครอบครัวได้นะ พระเจ้าสุทโธทนะนะ ผู้เป็นพระบิดานะ ก็อยากให้เป็นพระมหากษัตริย์สืบทอดไป สร้างปราสาทสามฤดูนะ ให้ความสุขทุกอย่างนะครับนะ หามเหสีให้นะครับนะ หาลูกหาเมียให้ ปรากฏว่ามีพระโอรสหนึ่งองค์ นั่นคือพระราหุลนะครับนะ หลังจากนั้นอายุ 29 พรรษานะ โดยการสั่งสมบารมีมานะ เจ้าชายสิทธัตถะก็ออกบวชแสวงหาโมกขธรรมนะ แสวงหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์ แสวงหาความพ้นทุกข์ต่างๆ นานานะ ทางตึงก็ไปแล้วนะ ทางหย่อนก็ผ่านมาแล้วนะ ทางหย่อนเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค ที่ว่ามีมเหสี มีนางสนม มีปราสาทสามฤดูนะครับนะ ก็โดยการสั่งสมบารมีมา พระองค์ก็นะ รู้ด้วยตัวเองว่าไม่สามารถบรรลุธรรมหรือว่าตรัสรู้นะ พ้นทุกข์ไม่ได้ ถึงแม้จะมีความสุขมากนะ สุขนั้นก็ไม่จีรังยั่งยืนนะ สักวันหนึ่งความทุกข์ก็ต้องมาเยือน คือการเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละนะ มันหนีไม่พ้นนะ พระองค์ก็อยากจะแสวงหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์ เมื่ออายุ 29 พรรษานะ ก็ ออกบวชแสวงหาความพ้นทุกข์ ก็ใช้วิถีทางต่างๆ นานานะ ทางสุดโต่งสองทางนะครับ สุดโต่งทางที่หย่อนเกินไป หรือว่ากามสุขัลลิกานุโยค ก็ผ่านมาแล้ว นั่นคือตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ แต่ว่าทางตึงก็พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ อดข้าวอดน้ำกลั้นลมหายใจนะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ตามมานะครับนะ ตามมานะ เป็นผู้ที่เป็นอุปัฏฐากนะ ก็ลุ้นอยู่ว่าต่อใดพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พอพระองค์พบแล้วว่าทางที่ว่าพ้นทุกข์ได้ไม่ใช่ทางที่ตึงนะ ไม่ใช่อดข้าวอดน้ำพันนี้แล้ว ไม่ใช่ทรมานตัวเองแล้วนะ พระองค์ก็ผ่อนคลาย เมื่อผ่อนคลาย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เสื่อมศรัทธา ก็หนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หนีไปปลีกไปที่นี่ ก็เป็นโอกาสที่ดีของพระพุทธเจ้า ของเจ้าชายสิทธัตถะแล้ว ว่าได้นะแสวงหาโมกขธรรม ได้มีเวลาปฏิบัติ พระองค์ก็โดยการสั่งสมบารมีมานะ ทำสมถวิปัสสนานะ ฝึกฝนตัวเองนะ จนใกล้วันเพ็ญเดือน 6 นะ ใกล้ถึงวันนี้แหละ พระองค์ก็ทรงอธิษฐานแล้วนะครับ อธิษฐานว่าแม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งเหลือแต่หนังกระดูกนะ เราก็ไม่ลุกขึ้นจากที่นี้แล้ว ถ้าไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลุกขึ้นแล้วนะ เหมือนในสมัยปัจจุบันนี้แหละนะครับนะ ที่สมัยพระเจ้าตากสินที่อธิษฐานว่าถ้ารบไม่แน่เนี่ยนะ อด เพราะว่าให้ทหารทุบหม้อข้าวหมด อันนี้คือการตั้งจิตอธิษฐานนะ มีพลังมากนะ แม้แต่พระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีนี้นะ จนมาถึงวันนี้วันเพ็ญเดือน 6 นะ ตอนหัวค่ำเรียกว่าปฐมยาม พระองค์ก็ได้ตรัสรู้สำเร็จวิชชาสามนะ เริ่มต้นปฐมยามตอนหัวค่ำ พระองค์ก็ได้วิชาหนึ่งมา นั่นคือบุพเพนิวาสานุสสติญาณ ทำให้พระองค์รู้การเวียนว่ายตายเกิดของพระองค์ การเวียนว่ายตายเกิดคืออดีตชาตินะ เคยเป็นพระเวสสันดร เป็นเทมีบายนะ เป็นสัตว์นะ เคยตกนรก โอ้ หลายพระชาตินะ พระองค์ก็ผ่านมาเห็นนะ แม่นราวเหมือนตาเห็นเลยนะ เพราะว่าได้ญาณได้วิชา นั่นคือบุพเพนิวาสานุสสติญาณนะ เพราะว่านั่งไปบำเพ็ญเพียรนะ ทำสมถวิปัสสนานะ ฝึกฝนจนเกิดปัญญา เกิดวิชาหนึ่ง วิชาที่สองนั่นคือจุตูปปาตญาณนะ ญาณหยั่งรู้แห่งการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกนะ กรรมของสัตว์โลก ทำกรรมใดไว้ได้รับผลกรรมอย่างไรนะ นั่นคือวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้จุตูปปาตญาณนะ จึงเป็น ที่มาของคำสอนเรื่องกรรมต่างๆ นะ ไม่มีใครรู้เรื่องกรรมเท่าพระพุทธเจ้า ท่านก็สอนเรื่องกรรม เพราะว่ากรรมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ไม่มีใครใหญ่หวากรรมที่เราทำไว้นะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กรรมผลัดกันส่งผล ส่งผลสามระยะ ระยะทันควัน ระยะต่อมา ระยะต่อมาอีกนะ มันผลัดกันส่งผลนะ พระองค์รู้เรื่องของกรรมของมนุษย์ รู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ ของสัตว์โลก เพราะว่านั่งไปจนถึงหัวรุ่ง เรียกว่าปัจฉิมยามนะ ยามหัวรุ่งนะ พระองค์ก็ได้ญาณ ได้วิชาอีกวิชา นั่นคืออาสวักขยญาณ วิชาที่ทำให้หนทางแห่งความพ้นทุกข์นะ จึงเป็นที่มาของอริยมรรคมีองค์แปด หรือว่ามัชฌิมาปฏิปทา ทางแห่งความพ้นทุกข์ มีสัมมาทิฏฐิ ทางสายกลางนะ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นั่นคือทางแห่งความพ้นทุกข์ เราก็นะรับเป็นพุทธบริษัทแล้วนะ เราก็สามารถปฏิบัติได้ อริยมรรคมีองค์แปด หนทางแห่งความพ้นทุกข์นะ ถ้าว่าลดหลั่นมาเหลือสามอย่างก็ศีล สมาธิ ปัญญา หรือว่าสองประการนี้คือสมถะวิปัสสนานะ การมีสติคือหนึ่งเดียวนะ เรามีสติฝึกฝนนะ จนรู้กายรู้ใจนะ รู้ธรรมชาติของรูปนามนะ จนเกิดปัญญาสามารถตัดกิเลสได้นะ ปัญญาตัดกิเลสได้ นั่นคือทางแห่งความพ้นทุกข์ หลังจากพระองค์ตรัสรู้เสวยวิมุตติอยู่ 7 สัปดาห์แล้วนะครับ ย่างเข้าสัปดาห์ที่ 8 คือ 2 เดือนนะ ก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะ พระองค์ก็ได้เดินด้วยเท้าไปป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะ ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ตั้งจันชีกันแล้วว่านะ เห็นแต่ไกล ถ้าว่าพระสมณโคดม ถ้าว่าเจ้าชายสิทธัตถะมาเนี่ยนะ จะไม่ต้อนรับแล้ว เพราะว่าเสื่อมศรัทธาแล้วนะ ตอนที่บำเพ็ญทุกขกิริยานะ พระองค์ไม่สามารถนะทำตามที่ปรารถนาตั้งใจเอาไว้นะ ปณิธานที่ว่านะ จะบำเพ็ญทุกขกิริยาจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเข้าใจปานนั้น แต่จริงๆ แล้วพระองค์พบทางสายกลางแล้ว พระองค์เดินไปเข้าใกล้นะ ทุกคนก็ลืมสัญญาหมด <laughs> นะ ปัญจวัคคีย์ลืมสัญญาหมด ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้านะ ก็ฟังธรรม หลังจากฟังธรรม ก็มีอัญญาโกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์นะ บรรลุธรรมขั้นโสดาบันนะ มีพระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในวันอาสาฬหบูชานะครับนะ นั่นคือนะ เป็นที่มานะของวันประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ในวันเพ็ญเดือน 6 นะ นั่นคือวันนี้นะครับนะ ให้พี่น้องได้กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนะ ทำดี พูดดี คิดดี ปฏิบัติหนทางแห่งความพ้นทุกข์ นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์นั่นคือความทุกข์ หรือว่าความทนอยู่ไม่ได้นะ คนเราทุกคนก็ต้องมีความทุกข์นะ สัตว์โลกที่เกิดขึ้นมาต้องมีความทุกข์ ความทุกขังด้วย ทุกขังนั่นคือทนสภาพเดิมอยู่ไม่ได้ เราเคยเป็นเด็ก มันก็เป็นวัยผู้ใหญ่ เป็นวัยชรา มันก็ต้องตาย นั่นคือทุกข์นะ ทนอยู่ไม่ได้ หรือว่าความทุกข์กาย ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ นั่นก็คือความทุกข์ ทุกข์ สมุทัย เนอะ เหตุแห่งทุกข์ นิโรธ คือความดับทุกข์นะ มรรค ทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ทางแห่งความพ้นทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปดนะ ที่กล่าวไปแล้วข้างต้น